สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา กับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้ไปที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร จัดพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มวิทยาฐานะศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร เพื่อยกย่องบุคคลภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย นักวิชาการผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมค่ะ ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นประธานในพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มวิทยาฐานะแก่ผู้ได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยจำนวน หก ท่าน เพื่อยกย่องบุคคลภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยที่ทำคุณประโยชน์ให้กับมหาวิทยาลัยโดยคำนึงถึงความสามารถความเชี่ยวชาญและทักษะอันสูงยิ่งของบุคคลซึ่งผู้ที่ได้รับยกย่องให้เป็นศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยต้องมีความเป็นเลิศในด้านที่ตนเองถนัดหรือความเป็นปราชญ์เมธีจากการสั่งสมประสบการณ์ความสามารถความเชี่ยวชาญและทักษะอันสูงยิ่งจนเป็นที่ยอมรับของสังคม ด้านศาสตราจารย์ดร.สุรพงษ์ โสธนเสถียร นายกสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้เปิดเผยว่ามติการประชุมสภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีมติเห็นชอบอนุมัติรายชื่อผู้สมควรได้รับตำแหน่งศาสตราจารย์ประจำมหาวิทยาลัยจำนวน หก ท่านดังนี้ หนึ่ง ศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว เป็นผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์วิจัย สอง ดร.ชุติมาเอี่ยมโชติชวริต ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว เป็นผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์วิจัยมีผลงานทางวิชาการที่หลากหลาย เช่น พัฒนาเครื่องพ่นหมอก พัฒนาเครื่องมือตรวจสอบคุณภาพดิน การพัฒนาวัสดุให้ความร้อนเพื่อสุขภาพ นอกจากนี้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยของรัฐหลายแห่ง ได้รับรางวัลสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รางวัลนักวิชาการดีเด่น ที่สำคัญวว ได้ลงนามความร่วมมือกับมทรพระนคร ยกระดับผู้ประกอบการโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ และวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม อันเป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจรากฐานของประเทศ สาม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิทรวิภาหัตถ์ อดีตกรรมการสภามหาวิทยาลัยผู้ทรงคุณวุฒิมทรพระนคร เป็นผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ปฏิบัติการ มีผลงานทางวิชาการด้านการศึกษาหลายเรื่อง เช่น การศึกษาสภาพการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานของโรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสอง หรือคุณลักษณะภาวะผู้นำของผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี ที่สำคัญเป็นประธานกรรมการกลั่นกรองหลักสูตรของมทรพระนคร เป็นกรรมการวิพากษ์หลักสูตรครุศาสตร์ อุตสาหกรรมบัณฑิต ตลอดจนเป็นผู้ตรวจประเมินคณบดี สี่ รองศาสตราจารย์ณรงค์วรงค์เกรียงไกร กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันไทยเยอรมัน และกรรมการบริษัทไทยออโต้ทูลส์จำกัด เป็นผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ปฏิบัติการ นอกจากนี้ยังเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ รองคณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ ผู้อำนวยการโครงการ ไอ แท็บ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ ผู้อำนวยการสถาบันไทยเยอรมัน และสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ ห้า อาจารย์ธนภาคอาชวากร ผู้จัดตั้งสถาบันการออกแบบเครื่องประดับโรงเรียนกรุงเทพอัญมณีศิลป์ เป็นผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ปฏิบัติการ ผลงานด้านวิชาการโดยเป็นกรรมการวิพากษ์หลักสูตรมทรพระนครรัตนโกสินทร์ และเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยรัฐหลายแห่ง ที่สำคัญเป็นกรรมการจัดตั้งสถาบันอัญมณีเครื่องประดับไทยและการออกแบบของมทรพระนคร เป็นอาจารย์พิเศษหลักสูตรนิรมิตศิลปบัณฑิต และ หก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรรณิกาสัจกุล ประธานฝ่ายจัดการทุนการศึกษาโครงการพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราชอาณาจักรกัมพูชา ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นผู้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์สมทบ ได้รับรางวัลหนังสือเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่น ที่ทำคุณประโยชน์ให้สพท รางวัลปูชนียาจารย์ แห่งครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์ นอกจากนี้ยังได้รับทุนวิจัยจากหลายหน่วยงานค่ะ